อ่าวันนี้เรามาดู นักตกปลาครับรุ่นเยาว์เห็นไหมครับถ้าเกิดไปในบ่อนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นู้นนาสินนี่ ลูกสองเมียสามนะครับผมนุ่นขม่านะเขาปุ่นปุ่นปุ่นกลมนากลมต้าอยู่ มือแรงเหตุงานได้บ่เนาะหมายถึงว่าสีไปส่งของได้บ่อ่าวันนี้ครับเนี่ยมาดูกันครับบ่อบ้านรุนฟิชชิ่งมี นักตกปลาครับต้องบอกว่ารุ่นเยาว์เลยนะครับโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับ ภาคินแปดเซียนครับ
ไว้ยะภาคินแปดเซียนครับโอ้โหอันนี้เป็นหนูอายุกี่ขวบแล้วลูก
อืมห้าครับ
ห้าขวบเนาะ
ครับ
ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
ห้าครับ
ห้าตัวแล้ว
ครับ
อืมโอ้เนี่ยเนี่ยครับวันนี้คือนักตกปลารุ่นเยาว์มาพร้อมกับคุณพ่อคุณพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสร้างสร้างความ เหมือนกับปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเนาะ
ครับผมครับ
พาไปทุกบ่อหรือเปล่าครับนี่
เขาเป็นคนพาผมไปครับ
เอาเลยครับ
<laughs> ใช่ครับเขาเขา
เขาเป็นคนพาผมไป
ใช่เขาเขาเขาแอลไปครับ
อืม อ๋อไปกับพ่อคือหมายความว่าพ่อต้องพาเขาไปถ้าเกิดว่าบ่อไหนมีเนี่ยเขาเขาต้องให้เราพาไป
ใช่ เขาต้องไปด้วยใช่
อ๋อวันนี้โอเคไหมวันนี้รู้สึกว่าหมานบ้างไหมหรือไง
สนุกครับวันนี้มาสนุกครับเขาตกเองคนเดียวเลยครับ
สนุกเนาะ อืมตัวเองคนเดียวเลย
ใช่ครับ
คือได้หรือไม่ได้มันเป็นส่วนส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
แต่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเนี่ยครับดึงเขาออกมาจากหน้าจอนะครับตามที่เห็นครับมาตกปลา ต้องมีสมาธินะในการตกปลาเนาะ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าการที่เราจะได้ปลาเหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่ออะไรครับนี่
เขาใช้เหยื่อแปดเซียนครับ
อ่าใช้ยี่ห้ออื่นไหมหรือว่าใช้แค่ยี่ห้อนี้
ก็มีแปดเซียนครับแปดเซียนแล้วก็บวกไส้เดือนบ้างนิดหน่อยครับ
อ๋อมีไส้เดือนบ้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้
ครับตัวนี้เป็นเป็นเป็นเมนหลักที่ช่วยเรียกปลาครับ
อ๋อใช้ใช้ตัวนี้เลย
เรียกปลาให้เข้ามา ครับ
มันถุงละเท่าไหร่ครับที่ซื้อมานั้น
ตัวนี้ถุงใหญ่ประมาณแปดสิบบาทหรือร้อยหนึ่งนี่นะครับประมาณนี้แล้วแต่พื้นที่ครับ
อืม อ๋อครับผม
เป็นเป็นเมนหลักมันมันจะช่วยกระจายฝุ่นเรียกปลาเข้ามากินไงครับ
อืมอันนี้
แล้วมันก็จะไปเจอเหยื่อเราเป็นพวกไส้เดือนพวกขนมปังอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋ออันนี้คือประสบการณ์ที่เคยตกมาเนาะ
ใช่ครับ
ก็ลองดูนี่มันมาดูนักตกปลารุ่นเยาว์มามาพร้อมกับคุณพ่อแต่ไม่ใช่ครับคุณพ่อมาพร้อมกับลูก
ใช่ครับ
ครับโอเคเนาะที่บ่อตกปลาบ้านรุนฟิชชิ่ง
เขาเป็นคนอยากมาครับ
อืมคงจะเห็นเขาทุกๆบ่อเป็นไงลูกหนูชอบไหม
ชอบครับ
อืมทำไมถึงชอบตกปลาครับ
เพราะว่ามันสนุกครับ
มันสนุกอืมได้ปลาแล้วเอาไปทำอะไรลูก
ได้ได้บางทีก็ต้มบางทีก็ทอดครับ
อ๋อหนูทำเองหรือว่าให้คุณแม่หรือคุณพ่อทำ ทำทำหรือให้ใครทำให้
ต้มปลา
ต้มปลา
กิน
ต้ม
ครับ
ต้มปลา
ปลาก็ทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ต้มปลาก็ทำเอง
ทำเองเลยนะโอ
ทำเองครับ
้ นี่คือความ
มีส่วนช่วยทุกอย่างครับ
อ๋อนี่คือความน่ารักของของคุณพ่อกับคุณลูกเนาะที่ที่พาลูกชายมาตกปลาครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นการปลูกฝังในเรื่องของการที่แบบจะทำให้เขาได้ห่างไกลจากหน้าจอครับนี่ตามที่เห็นส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะมีแต่แบบนี้ครับนู่นมีแต่แบบรุ่นแบบมืออาชีพกันทั้งนั้นเลยเนี่ยนลินนลินเนี่ยโอ้โหนั่งเงียบเข้มเลยนะครับวันนี้ได้ไปหลายหลายหลายตัวแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆท่านครับมาจากต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์นี่มากันเยอะเลยครับแต่ว่าตรงนี้อย่างที่บอกว่า อันนี้คือนักตกปลาที่อายุน้อยที่สุดนะครับกับน้องอะไรนะครับ
น้องพาคินครับ
น้องพาคินโอเคขอบ
น้องพาคินจักรพัฒน์ชัยนารา
อ่าขอบคุณน้องพาคินแล้วก็คุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บ่อตกปลาบ้านรุนฟิชชิ่งครับผมโอ้ ปลูกฝังตั้งแต่เล็กเลย